กับสวัสดีและสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พบกับข้อยอีกแล้วเตียงทองดี channel เลยพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิไปเอาขี้พุ่นเนาะขี้พุ่น
ไม่ได้
บ้านเอ่อ <laughs> บ้านผัวลาน
โอ้โหจะเจ็บตรง
พี่น้องเลย
หัวไอ้เทีย
ผัว ผัวลานสาวเนาะไปกับเอื้อย
อย่าไว้เตียงแล้วที่กูว่าโตแล้วว่าผมว่ามันมาลำโศกลำชูที่ไหนผมโทรศัพท์
ไปสามสี่คนพี่น้องเลย
เออ
กันเองครับคือเก่าเนาะ
ไปตักขี้ฝุ่น
อืมไปตักขี้พุ่นเดี๋ยวตามไปเบิ่งไปชมนำกันว่า บ้านผัวเพิ่นสิเป็นจังใดเนาะ
เราบ่เห็น
เออ ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อไปเบิ่งเป็นครั้งแรกมันสิ บ้านใหญ่บ้านน้อยซำใดเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมนำกัน โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็ฮอด บ้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ้านห้วยเมา น้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ นางเพิ่นกำลัง หลานกับเอื้อยเนาะกำลังกวาดขี้ฝุ่นอยู่พี่น้อง <laughs> นี่เนาะในดองเพิ่นนั่งอยู่นี่เนาะพี่น้อง ในดองเพิ่นก็อารมณ์ดีดีหัวเบิดมือพี่น้องเอ้ยก็แต่มาผู้ อ่ะ ไปเอาไปตักขี้ฝุ่นกันเลย
วัวเลยในดอกนี่วัวเลยเลยเลยในดอกนี่
อารมณ์ดีดีในดอง
โอ้ในดอกมันเท่านั้นเลยมวยมาจะได้เอออีโบดิ้ง
บ่ได้
มาดิ
โอ้ย
อ้าวบ่
เว้ยกวดได้อีดอกลูกกวดมาเช่าอีเออเป็นไม่สั้นก็ได้อยู่เออมันจะเป็นไม่สั่ง เออ
อ้าวตัวนี้ตัวโกบ่เป็น
เออ มันจะเป็นไม่สั่ง
เนี่ยนะ ติดทีมัน
เออมันจะเป็นเพียงกวดคอให้มันหลายๆเลยผูกมาเช่าอย่าทนทำอ่ะ เห็นแล้วบ่ลูก
ตัวนี้ก็คือว่าเขามันห้ำกับยามันเอามันตกแห้งสิ
เห็นบ่ไม่ดองฮะ
ขวาคันเลยมันไหลลง
เห็นบ่ไม่ดองเอาหม้อใหญ่มาให้กินนี่ลูก เมื่อบ่
เมื่อบ่
เมื่อลูกไอ้บอยบ่ขี่รถ อย่าให้เด้อ เมื่อบ่ เมื่อไม่ดอง เมื่อบ่งมาแกมสลัด
เอ็มชนะถามหาพ่อให้หมูเจออยู่ บอกว่ามาแล้วลูกเอ้ยว่ามาตัดไม้เฮ็ดเถียงเฮ็ดเถียงให้เถียงหน้าได้ว่ะเดือนนั้นเดือนนี้เดือนนี้เดือนนั้น ทำไรออกมายังสิทอดทักลูกนี่ว่ะ
เออ
พากันไปเอาไม้มาพาเฮ็ดเถียง
เออ กวดแต่แม่หน่อยมึงเอาไม้น่ะเขี่ยใบม่วงนี่ครับย่าต้องไปเมื่อไปหดใบม่วงมาให้ผักเออ
วันนี้ เมื่อมาผสมนั่นนี่มันไหม
เออ
จักนาที
คือมันถ่าย
หลายงัวจักโตนี่เนาะ
เต็มตัวให้เอ้ย ฮะ
งัวจักโตนี่
ลายโตเติมแล้วหัวแม่ผูกนี่นี่เนาะ
อ๋อ
เบิ้งลูกเบิ้ง
งัวสิบปลายโตพุ่นพี่น้อง
เบิ้งลูกเบิ้ง
ขี้ฝุ่นหลายอยู่ข้างในเพิ่นก็มีเนาะขี้ฝุ่นเพิ่น
เบิ้งที่ไม่ผูกให้เพิ่น
หลายแฮง
ไป
เกือบเต็มให้หน้าพี่น้อง
เห็นบอกว่าหวานเห็นบอกว่าหวาน
พาบังดูสุกอยู่บ่เนาะ
ว่าแล้วคุณเก็บมาคือให้ไม่ดอกก่อน
หากระปิดมื้อนี้ได้เลย
ได้จะกินได้จะกิน
เก็บบักเขือก่อน
ลูกมาแต่โรงเรียนก่อนก็ลองเอ้ย
ลูกยังไปเรียนอยู่หรอ
เออลูกไปโรงเรียนมาแล้วก็มากินกันนี่แล้ว มาดองกันบ่วะบ้านโคกมาซื้อหมูนะเออมันมาโอ้ยเจ้าอยู่บ้านโคกใหญ่บ่วะเฮ้ยกันมาท่านจะขายว่ะ หมูนี่กันยังมาท่านจะขายกันทำแล้วกันสิขายตัวพันหาว่ะลูกมันเฮ้ยคนว่ะ ห้ากินหัวไม่เท่าคนว่ะ เจ้าว่าคือบ้านโคกนี่เนาะเจ้าดีคนว่ะ โยกคอยกับมาแข้งขมวนแต่ว่าบ้านเกิดของแม่ของกับบ้านโคกใหญ่ผมคนกับหัวได้บ้านโคกน้อย
เออของหน่อย
เออบ้านโคกน้อย
อืม
เฮ้ยมาขายว่าไม่เท่าหมูนี่สองด้านคนว่ะเฮ้ยกันมาท่านจะขายว่ะ เต็มดีกว่าเราหวย
นี่พี่น้องเนาะ
ข้ามนั่นมันเต็ม
ตอนนี้ก็
ขอเป้าอันนี้นะ
หายใส่ กระสอบเรียบร้อยพี่น้องได้
เดี๋ยวด้วย
ได้สิบปลายสอบเนาะ
โอ้ยที่ได้เพิ่นมาตอนเช้าเนาะไก่มันอยู่หลายเป็นร้อย
อืม มีวัตถุกอย่างเนาะนาเพิ่นไอ้เบ้กับของเจ้าบ่น่ะ
บ่บ่มีแนวบ่มีกว่าบ่มีเด้อ
เออ
แนวบ่มีกว่าบ่มีได้เด้อ
มี มีเป็ดมีไก่เนาะ
เออแต่แนวบ่มีกว่าบ่มีได้โอ้ยเดี๋ยวจะมาหาตัวเองได้แนวบ่มี
นี่พี่น้อง
เออ
มาเอาเออ
ผมว่าสิบสามสิบสาม
สิบหกสิบเจ็ดสอบนี่แหละ
เออเอาโลด บอกอีมวยแต่งหึงเลยเขาว่าลูกปลูกที่ดอกบางทีแม่น่ะไม่ได้ปลูกว่าตะกี้ไปปลูกของว่าเจ้าเห็นหันเห็นนี่ก็ไว้ก็ได้แต่กับลูกเขาได้ก็พอแห้งเลย เจ้าหนึ่งเขา
อืมฮอดใช้ฮอดใช้นาเจ้าฮอดใช้
เด้ฮอดธาตุอะไรรู้สิเด้ผ้านี่นี่นาระบาว
ปอเออ
ธาตุธาตุไปหันแล้ว
น้ำหนองนี่มันบ่อยู่เนาะ
บ่ผู้นาตัวนั้นผู้อยู่
เออ
นาตัวบนอีหมัวไปกับผัวมันไปดอกมันตามนะผัวมันตะกี้ไปดอก
เออ
หันคอยปลูกเขาก็อยู่พูดแล้ว เออ
นี่เป็นยากงัวติ
เออยากงูนี่คือปลูกเขาเขาปลูกได
มาห่อแล้วก็อีกได้แม่ฮาม เมื่อใส่หลายเทื่อ
เออ กวนอารมณ์ทำมากระเทินมาเลยไม่ลองมาเว้าหรอกจะกินบักโม
เอา อืม
ไม่ลองนะ นี่นี่ล่มเมิด เชื่อทามีมวยรถไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ล่มเมิดนะมันนี่นะ
<laughs> แม่นแม่นแม่น
เออ ของมันไม่ได้หลายดูเอ้ยนาน่ะมันหลายคนปั่นกันพูละหน่อยพูละหน่อยหน้าน่ะหลายแล้ว ปั่นกันเป็นเจ้าเป็นเจ้ามีครอบครัวไปมันแล้ว
อ่า
อืม
อ่ะ อืมพูดแล้วแหละดูเดินมาเลยเออ
อย่าแล้วพอแล้วซำนี้ก็ได้ อย่า
เพิ่นพอเลยยาเพิ่น
อืม
กินตามแล้วดูเอ้ย
นี่สิปลายสอบเลย
เออ คนพูดเห็ดได้นะ
<laughs>
ผมยังไข่กับเก่า
เอาไว้ให้เราใช้ก้าแล้วนี่
ขอไปใส่ได้กล้านะขอไปใส่หญ้ากับข้าวเกิดดูเอ้ยขอ
ช่างใช้กล้าคุณอ่ะ
เออ
ใส่ผุย
ใช้แต่พุยบ่
เออ
อื
คันกล้านั่นไปใส่โทษมีแต่หญ้ากับข้าวแล้วนี่นั่น
ม
เออ
มันออกที่ขี้งัวนี่ ไอ้หญ้าเอ้ยเออ
เออ
เออ เออ
มันไปกินดอกหญ้าเนาะ
เออ
มันไปกินหญ้าแล้วมัน
ขอจนบุปลูกบุปลูกนี่ขอปลูกสมมตินี่สองมือของ่ายสองมือของ่ายเขาจะเอาปลูกลงใส่ให้ใหญ่ผมมันจะน้ำเห็นบอกเขากวดไว้เขาใช่นะใช่อยู่พุ่นจ้าพวกพี่เขาทำลงหญ้าตัวเองแบบนี้นะหญ้ากับเขา
เออ เออแม่นอยู่
พิการเลยเนาะสองมือต่อให้สองมือต่อให้สองมือต่อให้ย่าย่าจนลงมาปุ๊บ
สองมือง่ายสองมือง่ายโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ลาบ
อ
บ่ไหวดกหืญ้า
ม
มาดำมาดำคนเฮ้ยคนเผาเด้มันบ่งามดีมีแต่หญ้า
เออ
โอ้ บ่ได้บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวดำหล่านะเขาเด้อไม่ดองเว้ยเห็ดตัวบ่ปีนั่น
เออแม่นแล้ว
อ๋อลาบตายหายปีมีแต่พักขี้แหยง
ปีนี้น่ะถ้าแม่ลูกเคยมาน่ะสิเฮ็ดน้ำใหญ่ๆกูหน้าเพิ่นจะต้องข่าวสองร้อยบาทไป
เออ โอ้ยเฮ็ดเอา
ทำมาเพิ่นมา
เอาบ่บ่มา
ทำเพิ่นมากันทั้ง
นี่พี่น้อง
เออเออ
คู่ว่ะ
นาเพิ่นก็เนาะมีหนองน้ำพี่น้องเอ้ย ถ้าลมเข้าขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องลมแรงเนาะ
ถ้ากันนำคุณแล้วมาพี่
มีหนองแต่ว่ายัง
ยากเลยดอก
น้ำก็ยังบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย
ดำนาก่อนเนี้ยดำคนเดียวแล้วก็ดำไป
มีเป็ดมีไก่ นาเพิ่นเนาะค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ดอกมะม่วงก็ป๊อย
ลูกเพิ่นแดงหน้าใหญ่ๆ
อย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ยมะม่วงดอกดกดกเนาะ
แม่นแล้ว
ป้ามันผู้เดียว ดุดนั่น
ไหนเด้
เออ
อืม
มันนี่ ดุดได้ค่ะ ป้าอีมวยผ่า มวยมานะ
บอกว่ามวยเอ้ยว่าบอกพวงมาเด้อเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเอาไม้ถกไม่ตีไม่ตีหาเดินไม้เอาเดินไม้เลือดได้ลูกเอ้ยว่ะ
มาเอาขี้ฝุ่น บ้านห้วยเมาน้อยเนาะพี่น้องบ้านในดองของเอื้อยครับเจ้าเองเนี่ยเนาะ ในในดองเพิ่นเนาะ
เอาผ่าแล้วก็มวยเอ้ยอยู่ในตู้เย็นนี่
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตายแท้เขาลุกให้ลุกให้ไปใส่เด้
ได้สิบปลายสอบพี่น้องเอ้ย
เอาบ้านพอดองแล้ว
ได้สิบหก ได้สิบเจ็ดสอบเนาะ
บ้านพอดองนี่แน่ตลกบ้านพอดองนี่แน่ตลกเกดเอ้ย
เพิ่นลงเฮ็ดผมหยัง ผมมัน
เอ่อมาเอาขี้ฝุ่นเพิ่น
มาไกลไปเบิ่งบ้านในในดองเพิ่นว่า
ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
ลาวบ่เคยเห็นบ้านลาวสิเห็นบัดนี้แด้เพิ่นเพิ่นลงเห็นบ้านผู้เอื้อยว่าเพิ่นบ่เอื้อย
มาแล้วไม่ได้กินข้าวกี่เอ้ยมาไปมาแต่เช้าเด้อ
ไปบ่เป็นหยังดอก
ไม่ใช่ต้มไข่
มื้อหน้ามื้อในก่อน
เออ
บ่ได้โทรบอกล่วงหน้าเนาะ
พากันมาจะรู้แล้วติ
เออ
อืมบ่ได้โทรบอกให้
เอาตัวนี้
เอาจื้อได้ที่ไหนจื้อมวยได้ที่ไหน
เพิ่นจื้อลูกไผ่เพิ่น
เออจื้อลูกไผ่ ไม่น้องจะมาเด้อวะ คันเป็นมวยบ่เห็นก็สิว่าบุญจะเห็นจะทั่วเขานี่บ่มาแห้งไก่แหละบ่เห็นจังเถื่อเออ
เดี๋ยว มันเป็นแขก
คุณรถพออีบุลิงผู้แลรถเจ้าเมืองผู้แลเลย
แขก แขกลงบ้านบ่ติ
เจ้าเมืองบ่ไปดอกตัวทางนั้นบ้านโคกกูตัว พี่เจ้าเมืองต้องโทรหาเจ้าเลยว่ะรถคันสีขาวก่อนคือว่าเจ้าเมืองผู้ใดนี่โอ้ยกูจะได้เมือง
เออ
<laughs> จะมือ
ไทยเจ้าเมืองบ่ได้เมืองแล้วว่ามันนี่ ของเจ้าเมืองเขาก็มาเลยเลย
เออ
บ่ได้ก็มาบ่ได้ชูโทรมาได้ลักมา
ไม่ได้โทรมาจะดูนี่ชื่อนี่ก็เด้แม่ดองโว้ยตัวหายหัวคนเอ้ยมาลงทะเบียนแค่ว่า
แบบเดียวได้ติ
ชื่อลูกไผ่คน
แล้วเทื่อ
โอ้ยคนบุรีตัว
ดีแล้วมารอบหน้าเอา
เออ
เอาเอาหมักหมักหมู
เออ
สุกกันหมูอันรอบนี้ไปเอามาให้หมด
เอ อเอามา
มากินหมกม่วงเลย
เอ้ย บ่ได้ไปใช้ดอกเนาะครับ บ่ได้ไปทางไหนดอกนะลูก
เพิ่นชวนมากระแตเพิ่นปลูกหมูรอบก่อน
อืม
บัด ผู้เอ้ยเลยไปผู้ไปหันไปหนีไปหันไปหนีบ่ได้เลยว่าอัน เพิ่นโทรถามเพิ่นเพิ่นโทร
ป้าไอ้หมวยแห้งเต็กแลมาสิลงทางเลยค่ะบ่มานำอายไปแล้วบ่ได้มาจะเถื่อ แล้วแลลงแล้วลงแม่แล้วบ่เชื่อแล้วว่าแม่เฒ่า เฮ้ยแม่ พี่นางแล้วเบา
ไปซะไป
เออ
กลับเด้อบัดนี้พี่น้อง
เออไปลูกโชคดีเออเออ
ผมมกขอบใจหลายๆ
เอานะแม่นี่นะเอา
ให้ร่ำให้รวยเอาแม่ลูกนี่
ผมมกขอบใจหลายๆได้กี่พุ่นลูกหลายนี่
นี่เด่นบุอึดอันนี้นะดอกเอ้ยกินฉันกินมันชุดมัดขีบนะ ปัญหาเจ้าน่ะเอาบ่ได้ได้
บ่ได้
พูดนั่นบ่ได้อีหมวยก็บ่ได้อีหมวยก็ได้ยังบ่รอด
ใส่อีกบ่ได้วะ ไปหนูไปเอาคุณละบาทเฮาเลย
เออ
เนี่ยก็ได้นาง
ไปนี่บ่
เออเมื่ออยู่ดีเอง
เออไปไหนไปแล้ว
ไปไหนพุ่นกี่ฝุ่น